หลังจากที่หลายพื้นที่ต้องประสบกับปัญหาภัยแล้งเมื่อ 4 เดือนที่ผ่านมาทำให้ผืนนาของเกษตรกรได้รับความเสียหายและต้องเป็นหนี้เป็นสินในภาคครัวเรือนจำนวนไม่น้อยและหลังจากที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบกรอบมาตรการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาวิกฤตภัยแล้งในปี 2558 ถึง 2559 ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีมาตรการ 8 มาตรการช่วยเหลือประกอบไปด้วยการส่งเสริมความรู้และการสนับสนุนปัจจัยการผลิตซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรแนะนำเกษตรกรปลูกพืชใช้น้ำน้อยโดยได้ดำเนินการไปแล้วกว่า 22 จังหวัดในแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยงบประมาณ 971 ล้านบาทมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 155,000 คนแบ่งเป็นการปลูกพืชน้ำน้อยการเลี้ยงสัตว์เล็กและการเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังสร้างรายได้กว่า 356 ล้านบาท
ได้มีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย นะครับเริ่มปลูกถั่วเขียวบ้างปลูกถั่วเหลืองถั่วลิสงต่างๆที่ตลาดต้องการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ต่างๆซึ่งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีปัญหาบนเขาเยอะ นะครับก็คือมันความต้องการมากก็เลยปลูกกันบนเขาเยอะ ถ้าโครงการข้าวโพดหลังนาเหล่านี้เกษตรกรมาทำได้ส่วนหนึ่งมันก็ช่วยในเรื่องของการ เกษตรกรชาวนามีทางเลือกมากขึ้นขณะเดียวกันปัญหาเรื่องของการปลูกบนเขาเนี่ยที่ตลาดต้องการผลผลิตมากเนี่ยมันก็จะได้ไม่รุกในป่ามากขึ้น
นอกจากนี้ยังเสนอโครงการตามความต้องการชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งด้วยการเสนอโครงการระยะแรกปลูกพืชน้ำน้อยโดยจะเสนอของงบประมาณ 20 จังหวัดรวม 167 โครงการซึ่งรวมเป็นเงิน 167 ล้านบาทซึ่งกำลังจะเข้าครม.ในสัปดาห์หน้าส่วนในระยะที่ 2 ส่งเสริมอบรมอาชีพเสริมให้แก่เกษตรกรช่วงหน้าแล้งโดยจะให้มีกองทุนตำบลละ 5 ล้านบาทในการดำเนินการและส่วนในปี 2559 กรมส่งเสริมการเกษตรยังมีโครงการอบรมเพื่อเพิ่มผลผลิตแก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งตั้งแต่ในปี 2558 ถึง 2559 ให้มีการเปิดศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรกรด้านเศรษฐกิจพอเพียงแนวทางประชารัฐและการทำการตลาดฝึกทำบัญชีครัวเรือนรวม 882 ศูนย์ 76 จังหวัดโดยมีเกษตรกรเป้าหมายกว่า 220,000 คนในหลักสูตร 90 ชั่วโมงจำนวน 5 รุ่นตั้งแต่ในเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคม 2559
จะเข้าครม.ที่หน้าเนี่ย167 โครงการ นะครับก็คือดูความจำเป็นดูเงื่อนไขดูวิเคราะห์ดูอะไรต่างๆแล้วเนี่ยท้ายสุดก็จะมีกรอบสำหรับรอบแรกในกรณีเป็นพืชน้ำน้อยก็ให้ชาวบ้านได้เรียนหนังสือนะก็คือฝึกอาชีพ ซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงกำลังเตรียมโครงการในส่วนนี้วันนี้ผมก็ประชุมกับเสียงวัดเพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจในกำหนดรายละเอียดเหมือนกัน
อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรยังเป็นห่วงอีกว่าในปี 2558 นี้ซึ่งหลายพื้นที่ต้องประสบกับปัญหาภัยแล้งจะส่งผลให้ปี 2559 น้ำจืดที่เป็นน้ำเหนือเขื่อนจะมีปริมาณลดลงทำให้ทะเลหนุนสูงและดันน้ำเค็มเข้าไปในแม่น้ำหลายแห่งส่งผลให้ค่าความเค็มสูงกว่ามาตรฐานที่พืชได้รับและจะก่อให้เกิดสถานการณ์น้ำเค็มตามมาในปีหน้าต่อเนื่องถึง4ลุ่มแม่น้ำสำคัญประกอบไปด้วยลุ่มน้ำท่าจีนลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำแม่กลองและลุ่มน้ำบางปะกงส่วนผลผลิตทางการเกษตรที่จะได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำเค็มมากที่สุดได้แก่ไม้ผล 99,406 ไร่รองมาคือข้าว 55,404 ไร่ดอกไม้ 19,987 ไร่และพืชผัก 11,360 ไร่